สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ ทั้งผู้เชื่อใหม่ทั้งผู้เชื่อเก่า นะครับ และกำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ ในขณะนี้นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับเราจะมารู้จัก พระเจ้ามากขึ้น พี่น้องอาจจะรู้จักพระเจ้า แล้วนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะรู้จักดี กว่าผมอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับ พี่น้องหรือว่า สำหรับผู้เชื่อใหม่นะครับ ที่สนใจ อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับพี่น้องที่ รู้จักพระเจ้า ดีอยู่แล้วนะครับ มากกว่าผมอีกก็มีนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ถือว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับ ทำเพื่อเป็นพระพรสำหรับพี่น้องที่ยังเป็นผู้เชื่อใหม่อยู่ หรือว่าเพิ่งจะรู้จักพระเจ้าได้2 เดือน 3 เดือนหรือว่า 6 เดือน หรือว่าปีหนึ่งหรือว่าอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะเตรียมกันสนนะครับ จะ นำพาพี่น้องที่สนใจเรื่องราวขององค์พระ เยซูคริสต์นะครับ รู้จักพระเจ้ามากขึ้น การมาเป็นคริสเตียนนะครับพี่น้องนะครับ คือการกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับพี่น้องวันนี้ผมให้หัวข้อนะครับ ชื่อ เรื่องว่านะครับรู้จักพระเจ้า มากขึ้น เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพี่น้องนะครับ ในฐานะที่พระเจ้าเป็น พระบิดาของเรา และเราเป็นบุตร ของพระองค์เองที่ทำให้ผู้เชื่อ ทุกคนนะครับได้รับ พระพร อย่างมากมายจากพระเจ้าพระบิดาของเรา ดังนั้นคริสเตียนจึงต่างกับคนทั่วไป ในโลกที่ไม่รู้จัก กับพระเจ้าเลย นะครับพี่น้อง ประการที่หนึ่งนะครับน้องความสัมพันธ์ของพระเจ้าที่สำแดงต่อเราทำให้ได้รับพระพร พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ประทานพรแก่เรา และพระองค์ทรงสำแดงความสัมพันธ์ต่างๆต่อเราในพระลักษณะที่แตกต่างกันในวาระและเวลาต่างๆพระลักษณะของพระเจ้าที่ทรงโปรดแก่เรามีสาม พระลักษณะด้วยกัน เรียกว่าตรีเอกานุภาพ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดให้เรารู้ว่าทั้งสามพระลักษณะของพระองค์นั้น ดำรง ก่อนสร้างโลกแล้ว และพระองค์ทรงสำแดงให้เราเห็นตั้งแต่ยุคพระคัมภีร์เดิม จนมาถึงยุคพระคัมภีร์ใหม่ และในยุคปัจจุบัน พระลักษณะของพระเจ้าที่เรียกว่าตรีเอกานุภาพนี้ หมายถึงพระเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียว พระเจ้าองค์เดียว มีสามพระภาค คือเรียกว่าตรีเอกานุภาพแต่เป็นหนึ่งเดียว ในตอนนี้เราจะไปรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นอีกนะครับพี่น้อง หนึ่ง พระบิดาคือพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ พระเจ้าทรงโปรดสำแดงพระองค์ในพระลักษณะของพระบิดา ในยุคพระคัมภีร์เดิม แต่พระบุตรคือพระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ด้วย เพราะเป็นพระเจ้าองค์เดียวเอเมนไหมครับ พระบุตรเรามารู้จักพระบุตรกัน พระบุตรคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างผู้เสด็จลงมารับสภาพเป็นมนุษย์ ทรงพระนามว่าพระเยซูคริสต์พระองค์มาเพื่อไถ่มนุษย์ให้รอดพ้นจากการพิพากษาเพราะบาป ให้ทุกคนที่เชื่อได้รับชีวิตใหม่ มีชีวิตนิรันดร์และได้รับการยกฐานะให้เป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ในพระลักษณะของพระบุตร เพื่อมาช่วยมนุษย์ในโลกนี้ พระลักษณะของพระบิดาและพระวิญญาณก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกัน เพราะเป็นพระเจ้าองค์เดียว 3. พระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะมารู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าซึ่งเป็นพระผู้ช่วยที่สถิตอยู่ในผู้ที่เชื่อทุกคน แต่มนุษย์เราไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ เพราะเป็นพระวิญญาณ แต่เราสามารถสัมผัสกับพระองค์ได้ เหมือนเราได้สัมผัสกับลมที่พัดอยู่รอบตัวเรา เรารู้ว่ามีลมแต่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ และพระองค์ทรงโปรดสำแดงพระลักษณะของพระองค์แก่เรา ในยุคปัจจุบันนี้ที่เรียกว่ายุคของพระคุณ พระลักษณะของพระบิดาและพระบุตรก็ยังคงมีอยู่เช่นเดียวกัน เพราะเป็นพระเจ้าองค์เดียว ประการที่สองความสัมพันธ์นำมาซึ่งความรับผิดชอบและก่อให้เกิดพระพร ก่อนที่เราจะมารู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ทรงอวยพรเรา และเราก็ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า แต่เมื่อเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใหม่ พระเจ้าก็กลายมาเป็นพระบิดา และทรงโปรดดูแลชีวิตของเรา และเราก็กลายเป็นบุตรที่เชื่อฟังพระเจ้า ความสัมพันธ์จึงนำมาซึ่งความรับผิดชอบ ทั้งสองฝ่าย คือบุตรเชื่อฟังพระบิดา และพระบิดาทรงดูแลและอวยพรบุตรของพระองค์ บุตรของพระเจ้าก็คือเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง เอเมนนะครับพี่น้อง ในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 ได้บันทึกไว้ว่า แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า ดังนั้นเราได้รับสิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อไว้วางใจในพระเยซู ยอมรับเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ข้อนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ความเชื่อที่นำไปสู่ความรอดเป็นทั้งการกระทำที่เกิดขึ้นทันที และเป็นท่าทีต่อเนื่องตลอดชั่วชีวิตหนึ่ง การที่คนหนึ่งจะเป็นบุตรของพระเจ้า เขาจะต้องรับพระคริสต์เข้ามาในใจ หรือยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้า แล้วให้พระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยของเขา เป็นการสำแดงความเชื่ออย่างแน่ชัด สอง หลังจากที่มีการแสดงความเชื่อแล้ว ก็จะต้องมีการแสดงความเชื่อนั้นต่อเนื่อง คำว่าเชื่อ ภาษากรีกเรียกว่าพิทิวอูซิน มาจากพิทิโอ บ่งบอกถึงการกระทำอย่างต่อเนื่อง และชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการพากเพียรในความเชื่อ ผู้เชื่อจะได้รับความรอดอย่างแน่นอนในที่สุด ก็ต่อเมื่อเริ่มต้นรับเชื่อพระคริสต์แล้ว และความเชื่อที่ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องกัน มัทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 22 และก็มัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 12 ถึง 13 ให้พี่น้องจดไว้และไปเปิดอ่านดู ไปเปิดหาดูนะครับ ไปศึกษาดูนะครับ เมื่อเราเป็นบุตร เราก็ได้รับการดูแลชีวิตให้ได้รับสิ่งดีๆ จากพระเจ้า พระบิดาของเรา มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 32 ถึง 33 ข้อที่ 31 บอกว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม ผมแถมข้อที่31ให้อีกข้อหนึ่งนะครับที่จริง เมื่อกี้ผมบอกว่ามัทธิวบทที่6ข้อที่32ถึง33เนาะผมก็แถม31ให้อีกข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ข้อที่32บอกข้อที่32บอกว่า พวกต่างชาติ เพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของทั้งปวงนี้แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ เช่นกัน ข้อที่33ว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เป็นเรื่องธรรมดาที่บิดาย่อมให้แต่สิ่งดีๆแก่บุตร ของเขา ในข้อที่33แสวงหาแผ่นดิน และความชอบธรรม ผู้ที่ติดตามพระคริสต์ได้รับการเร้าใจ ให้แสวงหาอาณาจักรและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใด คำว่า แสวงหา มีความหมายเป็นใน ถึงการเสาะหาอย่างต่อเนื่องและขวนขวายเพื่อจะได้บางอย่าง พระเยซูคริสต์อ้างถึงสองสิ่งที่เราควรแสวงหาคือ 1. แผ่นดินของพระเจ้า เราต้องแสวงหา ด้วยความกระตือรือร้น เพื่อให้การครอบครองและฤทธิอำนาจของพระเจ้าเข้าสำแดงในชีวิตและในที่ประชุมของเรา เราต้องอธิษฐานขอให้อาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่โดยฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อช่วยให้คนบาปให้รอด เพื่อทำลายกิจการของมาร เพื่อรักษาคนเจ็บคนป่วยและถวายเกียรติแด่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ประการที่สาม ในฐานะ เป็นทายาทของพระเจ้า ทำให้ได้รับพระพร พระเจ้าพระบิดาของเราร่ำรวยและมีพระพรมากกว่า 6,000 ประการที่พระองค์ทรงอยากให้กับเราในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้า เราจึงเป็นทายาท ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่15ถึงข้อที่17ข้อที่15บอกว่าเหตุว่าท่านไม่ได้รับ น้ำใจทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่า อับบา อับบาคือพระบิดา แปลว่าพระบิดา พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่า เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมาน ด้วยกันกับพระองค์นั้น ก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานให้ความมั่นใจว่า โดยพระคริสต์เวลานี้เราเป็นบุตรของพระเจ้า ด้วยกันกับพระองค์ ข้อที่ 15 พระองค์ทรงทำให้ความจริงที่ว่าพระคริสต์ทรงรักเราในอดีต ปัจจุบันยังคงรักเราและทรงพระชนม์อยู่เพื่อเราในสวรรค์ในฐานะของผู้วิงวอนนั้นกลายเป็นจริง ฮีบรูบทที่ 7 ข้อที่ 25 พระวิญญาณทรงสำแดงแก่เราด้วยว่าพระบิดาทรงรักพวกเราในฐานะเป็นบุตรบุญธรรม ไม่น้อยไปกว่าที่ทรงรักพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 21 ในที่สุดพระวิญญาณทรงสร้างความรักและความมั่นใจขึ้นในเรา ซึ่งทำให้เราเรียกพระองค์ว่าอับบา หรือว่าพ่อนั่นเอง ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา นะครับพี่น้อง ให้เราทั้งหลายนั้นร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา คือพระบิดา พูดพร้อมกันครับ อับบา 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 อย่างนี้นะครับ พี่น้องที่ดูอยู่ก็พูดนะครับ ดูไปพูดไปนะครับ อับบา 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 หรือว่าแปลว่าพ่อ หรือแปลว่าพระบิดา ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 32 สิทธิของทายาทอันดับแรกคือ การได้รับการไถ่บาปให้เป็นคนบริสุทธิ์ และได้รับสิ่งสารพัดร่วมกับพระคริสต์ในสวรรคสถาน ข้อที่ 32 พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 14 พูดถึงพระพรนานาประการที่เราได้รับในพระเยซูคริสต์ข้อที่3ว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการ ในสวรรคสถาน โดยพระคริสต์ ในพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อน ตามที่ชอบพระทัยพระองค์ ให้เป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์ เพื่อจะให้เป็นที่สรรเสริญ พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ซึ่งทรงโปรดประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์ ในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาป ของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ซึ่งได้ทรงประทานแก่เราอย่างเหลือล้น ให้มีปัญญาสุขุมและมีความเข้าใจ พระเจ้าไม่ได้ทรงโปรดให้เรารู้ความล้ำลึกในพระทัยของพระองค์ ตามพระเจตนารมณ์ของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงดำริไว้ในพระคริสต์ ประสงค์ว่าเมื่อเวลากำหนดครบบริบูรณ์แล้ว พระองค์จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกไว้ในพระคริสต์ ในพระองค์นั้นตามพระดำริของพระองค์ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่ได้ทรงตรึกตรองไว้สมกับพระทัยของพระองค์ เราทั้งหลายผู้ได้ หวังใจในพระคริสต์ก่อน ได้รับกำหนดและรับการแต่งตั้งให้เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์ ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้ฟังสัจจวาทะ คือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และได้วางใจในพระองค์ ได้รับการผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา เป็นมัดจำ ของการรับมรดกของเรา จนกว่าเราจะได้รับเป็นกรรมสิทธิ์เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์ โดยสรุปแล้วในฐานะที่เป็นทายาทของพระเจ้า เราจึงมีสิทธิ์ที่จะร้องขอกับพระเจ้าในเรื่องต่างๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี สิ่งจำเป็นต่างๆในการดำเนินชีวิตประจำวัน หน้าที่ การงาน การเรียน สันติสุขและความชื่นชมยินดีในจิตใจ การมีชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ และพระพรอื่นๆอีกนานาประการ เราสามารถขอได้จากพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้อง ประการที่สี่ เราสามารถรับพระพรจากพระเจ้าได้ อย่างไร แม้ว่าพระเจ้าสัญญาจะประทานพระพรมากมายหลายพันประการแก่ลูกของพระองค์ แต่ มีอีกหลายคนที่ขาดพระพรของพระเจ้าไปอย่างน่าเสียดายไม่ใช่เพราะพระเจ้าตรัสมุสาแต่เป็นเพราะเขาขาดความเชื่อและการคาดหวังจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าได้แนะนำเราถึงการที่เราจะ ได้รับพระพรจากพระเจ้าหลายประการเช่น 1. การอธิษฐาน ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 บอกว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขาในพวกท่านมีใครบ้างที่ เอาก้อนหินให้ลูกเมื่อลูกขอขนมปัง จงขอ จงหา จงเคาะ พระเยซูทรงหนุนใจเราให้มี วิริยะอุตสาหะในการอธิษฐาน คำกริยาภาษากรีกในข้อที่ 8 บ่งบอกถึงการกระทำอย่างต่อเนื่องนี้หมายความว่าเราต้องขอ แสวงหา และเคาะอย่างไม่หยุดหย่อนการขอบ่งบอกเป็นในถึงการตระหนักว่ามีความต้องการและเชื่อว่าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา การแสวงหาบ่งบอกเป็นในถึงการวิงวอนอย่างร้อนรน ด้วยความเชื่อฟัง ต่อพระประสงค์ของพระเจ้า การเคาะบ่งบอกเป็นในถึงความวิริยะอุตสาหะ ที่จะเข้าหาพระเจ้า แม้ว่าพระองค์จะไม่สนองตอบ โดยเร็วก็ตาม พระคริสต์ทรงให้ความมั่นใจว่า ผู้ที่ขอจะได้รับสิ่งที่เขาขอ เอเมนไหมครับพี่น้อง จงหาจงเคาะ จงแสวงหาจงอดทนในการแสวงหาในการเคาะในการอธิษฐาน แล้วพระเจ้า เห็นความตั้งใจของพี่น้องเห็น ความภาคเพียรของพี่น้องแล้วพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของพี่น้องแล้วพระองค์จะอวยพรพี่น้องนะครับ สองนะครับพี่น้องอธิษฐานด้วยความเชื่อ อธิษฐานด้วยความมั่นใจ อธิษฐานด้วยความเชื่อว่าเราจะได้ ในพระธรรมมัทธิวบทที่21ข้อที่22และยากอบบทที่5ข้อที่15มัทธิวบทที่21ข้อ22บอกว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ ท่านจะได้ ถ้าเพียงท่านมีความเชื่อพระเยซูตรัสเรื่องความเชื่อและการอธิษฐาน การตอบคำอธิษฐานนั้นเกี่ยวข้องกับความเชื่อของเรา ทุกสิ่งที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้น ได้และไม่มีความสงสัยก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอส่วนยากอบบทที่5ข้อที่15กล่าวว่าและการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิตและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรคและถ้าเขาได้กระทำบาปและพระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยให้ อาเมน อาเมนไหมครับการอธิษฐานด้วยความเชื่อ การอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรคได้ ยากอบ กำลังกล่าวถึงความเจ็บป่วยฝ่ายร่างกาย เราจะจัดการกับความเจ็บป่วยโดยการขอให้ผู้ปกครองหรือผู้นำในคริสตจักรอธิษฐานเผื่อเป็นเคล็ดลับของการได้รับพรนานาประการจากพระเจ้า ยอห์นบทที่16ข้อ24แม้จนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอ สิ่งใดในนามของเราจงขอเถิด แล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม เราพลิกกลับไปบทที่14แล้วอ่านข้อที่12 14ด้วยกัน ครับพี่น้องนะครับเราเปิดดูนะครับ นะครับเจอแล้ว โอเคแล้วผมอ่านให้พี่น้องฟังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ ในข้อที่12ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วยและเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่ กว่านั้นอีกเพราะว่าเราจะไปถึงพระบิดาของเรา ในข้อที่13ว่าสิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร ในข้อที่14นะครับพี่น้องสิ่งใดที่ท่านขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น พระเยซูทรงปรารถนาให้ผู้ติดตามพระองค์กระทำการอย่างที่พระองค์กระทำพระนามของพระเยซูทำให้เรามีสิทธิอำนาจในการอธิษฐาน และพระพรของพระเจ้าจะมาถึงเรา เมื่อเราขอในนามของพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าก็ได้รับเกียรติผ่านทาง ชีวิตของเราด้วย 2. การให้ ในพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 38 จงให้เขา และท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนาน ท้วนยัดสันแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น ในกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 35 ข้าพเจ้าได้วางแบบอย่างไว้ให้ท่านทุกอย่างแล้ว ให้เห็นว่าโดยทำงานเช่นนี้ควรจะช่วยคนที่มีกำลังน้อย ระลึกถึงพระวาทะของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ 3. การที่มีชีวิตที่เชื่อฟังและประพฤติตามพระวจนะพระเจ้า เมื่อเรามีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้า เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ และดำเนินชีวิตในน้ำพระทัย พระเจ้า ไม่ทำตามใจตนเอง พระเจ้าทรงโปรดประทาน พระพรแก่เราตามขนาดของการประพฤติและกฎเกณฑ์และตามพระสัญญาที่พระองค์ ได้ให้ไว้แก่เรา ใน1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 22 ที่ว่า ขอสิ่งใดๆเราก็ได้สิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และปฏิบัติตามชอบพระทัยของพระองค์ ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 7 กล่าวว่า ถ้าท่านทั้งหลาย เข้าสถิตอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใดๆซึ่งท่านปรารถนาท่านก็จะรับสิ่งนั้น สรุปคือพระเจ้าเป็นผู้ประทานพระพรนานาประการแก่เราเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ในฐานะพระบิดากับบุตร เราจึงเป็นทายาทที่มีสิทธิ์ในมรดกแห่งพระพรของพระเจ้า และวิธีแห่งพระพรก็คือการอธิษฐานขอกับพระเจ้า และเราจะขอได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้า สัญญาที่จะให้อะไรแก่เรา ก็ต่อเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากพอ เรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาที่จะให้อะไรแก่เรา และเราจะรู้ได้จากการอ่านพระคัมภีร์และท่องจำพระคัมภีร์ ชีวิตคริสเตียนจึงเป็นชีวิตแห่งพระพรที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ในฐานะที่พระเจ้าเป็นบิดาของท่าน ท่านคิดว่า ท่านควรจะรับอะไรบ้าง ให้ท่านขอกับพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้นเป็นไหมครับ เรามีสิทธิ์ขอกับพระเจ้าได้ทุกเรื่อง อย่าลืมที่จะติดสนิทกับพระเจ้าในการอธิษฐานขอนะครับ และก็อย่าลืมอธิษฐานเพื่อผมด้วย จะเตรียมการสน นะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่ฟังคลิปนี้จนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP สุดท้าย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน สวัสดีครับ